เอาละฮะท่านผู้ชมนะครับผมตอนนี้มาเจอกับ Ocean ปะทะ Awake นะครับผมในรอบสี่ทีมนะครับผมก่อนจะเข้ารอบชิงนะครับผม line up ก็ประมาณนี้นะครับมาดูกันว่าใครจะได้เข้ารอบชิง นะครับผมไปชิงที่หนึ่งที่สองนะครับผมในวันเสาร์นะครับ เอาละฮะ war ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับจังหวะนี้โอ้โหแล้ว Awake โดน E ไปก่อนกาลาโดนเปิดไปก่อนนะครับผม โดยทาวิทนะครับผม E เข้าไปเมื่อกี้ แล้วละอ่อนบุกเข้าไปแล้วจังหวะนี้ แล้วทาวิทโอ้โหแล้วทาวิทหลุดเข้ามาอีลูกแก้วทั้งล่างคนเดียวโล่งๆนะผมราชาโจรสลัดเอสโอ้โหแล้วโดน E โอ้โหแล้วแตกไปที่เรียบร้อยแล้วผมเอาเวกโดนไปก่อนนะครับ โดยทาวิทนะครับผม แล้วเอมิลี่เข้ามาตรงกลางอีกหนึ่งคนนะโอ้โหแต่อะไรวะเนี่ยเอาเวกโดนไปก่อนนะครับผม แล้วฝั่งเอาเวกพยายามเริ่มบุกแล้วนะครับผมตอนนี้ นี่อพอลโลพยายาม ดับเบิลยู ใส่แต่ว่าโดนทุบอยู่นะครับผมแต่ว่า ยังมานายังเหลืออยู่นะครับผม แล้วพันลักแมวโดนปิดไปอีกแล้ว ทาวิทมาแล้วผมตรงกลาง ดับเบิลยู มาเรื่อยๆนะผมจะหลุดหรือเปล่า ในกลุ่มแชทเลยโอเคครับเดี๋ยวไปดูครับอาจารย์ จะเกิดอะไรขึ้น อ๋อดราม่าคนมา มาวอช่วยเหรอหรือว่าไง มันวอช่วยไม่ได้มันมันต้องไอ้นี่ไม่ใช่เหรอมันต้องมันสลับมันสลับอันนี้ไงได้ไง จังหวะนี้ฟอร์ฟอร์อีเข้าไปตรงกลางนะผมเรียบร้อยแตกแล้วไหมโอ้โหไม่โดนว่ะ เหมือนฝั่งอเวกอเวกจะไหวหรือเปล่านะครับวันนี้ ช่วยเลยนะถ้าให้ ไอ ดี ไปวอไง ไม่ไม่ไม่มันมันต้องลงชื่อก่อนวอครับถ้าถ้าไม่ลงชื่อก็ไม่ได้ครับ หมายถึงว่า เดี๋ยวผมไปอ่านดีๆเดี๋ยวผมรอจบวอก่อนขอขออนุญาตพากพากก่อน <laughs> เหมือนฝั่งอเวกจะยังบุกไม่ได้นะครับผม โอ้โหดาบยกยกสวยบุญบุญรอดทำดีบุญรอดทำดีมาก บุญรอดทำดีป่ะ แล้วละอ่อนหลุดไป โอ้แล้วเอมิลี่มานาเต็มด้วยรอบหน้าเจอกัน ตอนนี้อเวกยังบุกเข้าไปไม่ได้เลยนะครับเหมือน เหมือนโดน เหมือนโดนโอเชียนบุกไปก่อน เอมิลี่มาแล้วนะผมมานาเต็มเปี่ยม แต่ว่าโดนทุบไป ซี เอส ซี วันนี้ไม่น่าจะได้คะแนนครับ อ่านี่ไงมอสมาตอบแล้วครับผม เช็ครายชื่อและไม่มีในดิสที่ลงทะเบียนนี่ไงนี่มอสมาตอบแล้วนะครับผมไม่มีดิสในรายชื่อนะครับ เรียบร้อยนะครับผม เรียบร้อยครับผมอพอลโลตีแตกไปแล้วผมป้อม B นะครับลูกแก้ว B เรียบร้อยเอาเวกงานทรงงานซวยแล้วตอนนี้ พูดง่ายๆหยอดฟรีอ๋อ ไม่เขาไม่รู้หรอเขาไม่รู้หรอถ้าไม่มีรายชื่อลงไม่ได้เขาไม่รู้หรอพี่พิมพ์ เขาต้องรู้ดิ เขาเล่นมาตั้งนานแล้วอ่ะ เหลือไอเวนเข้ามา E หนึ่งที ทุกท่านต้องเข้าดิสหมดเลยเหรอ ใช่ครับเวลาวอลต้องเข้าดิสครับ นี่จากประสบการณ์นะ ดิสดิสกิลเลยครับดิสกิลเลย ส่วนมากจะเป็นดิสกิลนะ ดกโดยอยู่ไหน ดกโดยอยู่ไหนไม่ได้จับภาพว่าดกโดยอยู่ไหนอะ <laughs> นี่ไงดกโดยไหนวะ นี่ไงดกโดย ดกโดยตายไปแล้วนี่นอนแองแมงอยู่นี่ไงตะเพน ต่างฝ่ายต่างเพิ่มมานานะครับผมตอนนี้เอาไว้บุกนะครับ เหมือนอาเวกจะต่อให้ก่อนหรือเปล่าจังหวะนี้ แล้วเสลอไอเวนโอ้โหมาแต่ว่าโดนเตะโอ้โหมานาเต็มเลยครับรอบนี้แล้วพันรักแมวพันรักแมวมานะครับแล้วอีเข้าไปหนึ่งทีเคลียร์แต่ว่าโอเมนไม่ตายนะครับ พันรักแมวหลุดหลุดไปข้างบนนะผมน่าจะเข้าเป็นเหล่าเลยหรือเปล่า เดี๋ยวเอาเวกมาหนึ่งคนนะผมอีเข้าไปหนึ่งทีสองทีแตกเรียบร้อยครับผมลูกแก้วข้างบนนะลูกแก้วกลางเหลือหรือเปล่าลูกแก้วกลางไม่น่าเหลือนะผมตอนนี้เราวิ่งเข้ามาผ่าตรงกลางแล้วอีเข้าไปนะเน้นๆนะผมสองที สามทีนะผมแล้วก็สี่ทีเอาไปอีกห้าทีนะผมโอ้โหเหลือเจ็ดล้านแปดเลยนะผมอย่างโอ้โหเข้ามาทีเดียวรู้เหลืองเลยครับ แล้วดิทุยเข้ามาโอ้โหมานาเต็มมันนะ เซิร์ฟก่อนผมไม่คิดที่จะทำตัวบางเลยแต่พอเซิร์ฟนี้เริ่มคิดแล้วเฮ้ยทำดิมันๆนะตัวบางอะ แล้วเอาเวกต่อให้ก่อนหลุดเข้าไปทีเดียว E หายไปสิบสองเอ้ยหายไปเจ็ดล้านนะครับ ตรงอย่างตึง ดิทุยพยายาม E เคลียร์นะผมเมื่อกี้ได้มานาเต็มมานะครับ เลยเลยไอเวนมา E เคลียร์โอเวอร์นะครับ E เคลียร์ให้ก่อนโอ้โหแต่ว่าโดน อาวิทหรือเปล่า E สวนเข้ามานะครับ เหมือนมีคนเข้าไปนะเมื่อกี้มันมีคนเหลาอยู่หรือเปล่า เออมีคนเหลาอยู่ด้วยนะครับ ต่างฝ่ายต่างตายกันอย่างเยอะนะครับตอนนี้ แต่ตอนเราดิดิทุยครับผมดิทุยหลุดเข้าไปนะครับผมไม่รู้จะอีได้หรือเปล่าแต่ว่าโดนโอ้โหโดนยกไปก่อนโดนสวนนะครับ ฝั่ง ทีนนท์นะครับผมได้เข้ามาป่วนบ่อนะบ่อมานานะผมทำให้โอเชียนเล่นไม่ได้เลยนะครับตอนนี้ รู้สึกว่าโอเชียนเหมือนจะมานาไม่ค่อยมีนะครับ แล้วเซอร์เลอร์ไอเวนนะผมมาข้างบนนะครับผมแล้วก็ E เข้าไปหนึ่งที อ ดับเบิลยู นะครับ เดี๋ยวเอาเวเข้ามาอีกแล้วครับผมคนเดียวคนเดิมนะผมโอ้โห จะเก็บ damage ไปคนเดียวสิบห้าล้านเลยหรือเปล่านะครับ อือแล้วโดนยำตะลุมบอลนะครับผมตอนนี้โอ้โหดิทุยเข้ามาแต่ว่าโดนยกสวนนะครับผม ยาสุโกะนะครับผมที่ทำ damage ไปน่าจะทำไปได้คนเดียวเป็นสิบล้านเลยนะครับ จังหวะนี้โอเชียนต้องฮิวเลือดป้อมขึ้นแล้วครับ โอ้โหแล้วยาสุโกะมานาเต็มเลยนะผมตอนนี้ฟอฟอได้ออกมานะผมมีมานาอย่างล้นหลามนะครับ ไม่น่ารอดนะครับหรือเปล่าหรือว่าโอ้โหเรียบร้อยโดนเตะไปนะครับปล่อยให้ดกโดยเฉิดหน่อย <laughs> ดกโดยอยู่ไหนวะ ตาเพน ดกโดยอยู่ไหนตาเพน เออดกโดยน่าน่าจะนอนตายนะผมว่าดูทรงแล้วเนี่ย แล้วทาวิทโอ้โหทาวิทเคลียร์ไปสามตัวเลยจังหวะนี้วิ่งออกมาแบบไม่ดูตาม้าตาเรือนะครับ ข้างในเหมือนจะมีอะไรหรือเปล่า ไม่มีนะครับ ต้องรอนี่ครับยาสุโกะมาแล้ว ยาสุโกะมาแล้วผมยาสุโกะจะยังไงครับผม เขาจะบุกเลยหรือเปล่าเดี๋ยวรอเพื่อนเปิดให้ก่อนนะครับผมน่าจะรอเพื่อนเปิดให้ผมแล้วองค์ชายยมทูตเข้าไปเปิดให้แต่ว่าโดนทุบไปก่อนแล้วทาวิทอีเข้าไปหนึ่งที แล้วดกโดยอีเข้าไปสวนแต่ว่าดกโดยมานานหมดนะครับผมดกโดยวิ่งน่าจะ ดกโดยแบบขอแอบไปเรื่อยๆดกโดยแอบครับผมแอบไปเรื่อยๆนะครับ ดูวิ่งดูวิ่งนะผมแอบแล้วหลุดเข้าไปครับผมหยิบหยิบโอ้โหแล้วแล้วหยิบ แล้วหยิบฮิวเลือดนะครับผมแล้วโดนอีสวนโอ้โห ยาสุโกะมาแต่ว่าโอ้โหโดนสวนไปโดยอพอลโลนะฮะ แต่ฟอฟอบุกเข้าไปข้างบนนะไม่มีมานานะผมน่าจะเข้าไปป่วนก็พอนะครับ จังหวะนี้เหมือนอเวกมานาจะมีเยอะกว่านะครับผมเพราะว่าได้ป่วนบ่อเนาะ แล้วดิทุยตรงนี้โล่งๆนะครับผม แล้วดิทุยสับขาหลอกวิ่งมาตรงกลางแล้วผมแล้วโดนยกโอ้โหเรียบร้อยโดนยกไปนะฮะ โอ้แล้วเอาเวกแบบช่วยกันเติมมานาแบบ คือให้ฝั่งโอเชียนบุกมาไม่ได้เลยอ่ะอพอลโลโดนทุบอยู่หน้าบ้านเลยนะครับ แต่จังหวะนี้ดิททุยหลุดไปข้างบนคนเดียวนะครับผม ออกมากับไอเสลอไอเวนนะครับแต่เสลอไอเวนไม่มีมานานะครับ แล้วพันรักแมวมานาเต็มนะครับผมจังหวะนี้จะหลุดไปได้หรือเปล่านะครับ แล้ว E สวนไปอีกแล้ว E สวนไปเลยนะครับผมแล้ววิ่งแล้วหลุดไปไหม แล้วหลุดหรือเปล่าแล้ว E เรียบร้อยแล้วผมพันรักแมวหลุดเข้ามา E เข้าไปหนึ่งทีหายไปเป็นล้านเลยนะครับ ช่วยกันองค์ช่วยกัน E นะครับผมแล้วดกโดยเข้ามานะครับ ดกโดยแอบเข้ามานะผมนะดกโดยวิ่งเหมือนบอทเลยครับตอนนี้ <laughs> แล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วเขาวิ่งรอบเสาทำไมนะแล้วเขาไม่เขาไม่ลงดีวะ เราดิทุยมานาเต็มนะผม E เคลียร์เข้าไปหนึ่งทีสองที เอา E เข้าเสาไปสองที สามทีนะครับแตกเลยหรือเปล่าโดยดิทุยแตกเลยหรือเปล่าดิทุยปิดงานแล้วผมเรียบร้อยดิทุยปิดงานแล้วผมเอาเวกชนะ Ocean ไปนะครับผมโอ้โหแล้วยาสุโกะทำไปยี่สิบล้านนะครับผมโอ้โห